สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เดี๋ยวกูฝากเวรแป๊บนึงนะนั่นวิทยุอยู่นั่นนะเดี๋ยวกูไปห้องน้ำแป๊บนึงนะรอรับวิทยุนะเดี๋ยวกูไปแป๊บเดียวเท่าละ
ได้ยินไหมเปลี่ยน
อ้วนได้ยินไหม เดี๋ยวกูฝากเวรแป๊บนึงนะนั่นวิทยุอยู่นั่นนะเดี๋ยวกูไปห้องน้ำแป๊บนึงนะรอรับวิทยุนะเดี๋ยวกูไปแป๊บเดียวเท่าละ
ได้ยินไหมเปลี่ยน
อ้วนได้ยินไหม
อ้วนได้ยินไหม
อ้วนอ้วนได้ยินไหมเปลี่ยน
อ้วนอ้วนได้ยินไหมเปลี่ยน
ไหนมันเป็นยังไงมาดูดิ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน อ้วน อ้วน ตื่นขึ้นมาอยู่นี้อ้วนมึงหลับเวรเหรอ เฮ้ย อ้วน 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 มันง่วงขนาดนั้นเหรอเรียกวิทยุมาไม่รับเหรอฮะ อ้วน มันเป็นยังไงอะฮะ มายับไป ถ้าอย่างนั้นก็นอนด้วยกันไปเลย ช่างเถอะนอน นี่ไม่ได้แล้วนะอ้วนนะถ้าอยากออกป่าด้วยนะ ต้องไปหาเสบียงหาทำกินเองแล้วไม่มีงบประมาณให้แล้ว โอเคนะให้เวลา2 นาทีไปหาไป เตรียมของได้เท่านี้เหรอ แน่ใจนะว่าจะเอาชีวิตรอดในป่าได้ อาหารงบเสบียงกูไม่มีให้มึงเลยนะไหนตรวจสอบดูดิ มันจะพออะไรได้หรือเปล่าเนี่ย อะไรเนี่ย คนนี้ก็โจ๊ก อะไรอีกอะ โอ้ขนม รู้จักเตรียมของเว้ย ก็ธรรมดานะกูไม่มีงบเลี้ยงมึงอะนะเวลามึงไปด้วยนะ มึงก็ต้องหา โอเคนะเอาชีวิตรอดตัวเองในป่านี่ไฟฉายไปทำอะไรนี่ เอาไปส่องกลางคืนเหรอ อะไรดีนี่ หม้อโอ้เบิกใหม่มาเลยเหรอ อ้วน ดีดีดีอะไรเนี่ย มาม่า อยากจะไปด้วยนะแต่ไปครั้งนี้ให้หากินเอง โอเคไหม เดี๋ยวกูฝากเวรแป๊บนึงนะนั่นวิทยุอยู่นั่นนะเดี๋ยวกูไปห้องน้ำแป๊บนึงนะรอรับวิทยุนะเดี๋ยวกูไปแป๊บเดียวเท่าละ
ได้ยินไหมเปลี่ยน
อ้วนได้ยินไหม
อ้วนได้ยินไหม
อ้วนอ้วนได้ยินไหมเปลี่ยน
อ้วนอ้วนได้ยินไหมเปลี่ยน
ไหนมันเป็นยังไงมาดูดิ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน อ้วน อ้วน ตื่นขึ้นมาอยู่นี้อ้วนมึงหลับเวรเหรอ เฮ้ย อ้วน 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 มันง่วงขนาดนั้นเหรอเรียกวิทยุมาไม่รับเหรอฮะ อ้วน มันเป็นยังไงอะฮะ มายับไป ถ้าอย่างนั้นก็นอนด้วยกันไปเลย ช่างเถอะนอน นี่ไม่ได้แล้วนะอ้วนนะถ้าอยากออกป่าด้วยนะ ต้องไปหาเสบียงหาทำกินเองแล้วไม่มีงบประมาณให้แล้ว โอเคนะให้เวลา2 นาทีไปหาไป เตรียมของได้เท่านี้เหรอ แน่ใจนะว่าจะเอาชีวิตรอดในป่าได้ อาหารงบเสบียงกูไม่มีให้มึงเลยนะไหนตรวจสอบดูดิ มันจะพออะไรได้หรือเปล่าเนี่ย อะไรเนี่ย คนนี้ก็โจ๊ก อะไรเยอะ โอ้ขนม รู้จักเตรียมของเว้ย ก็ธรรมดานะกูไม่มีงบเลี้ยงมึงอะนะเวลามึงไปด้วยนะ มึงก็ต้องหา โอเคนะเอาชีวิตรอดตัวเองในป่านี่ไฟฉายไปทำอะไรนี่ เอาไปส่องกลางคืนเหรอ อะไรดีเนี่ย หม้อโอ้เบิกใหม่มาเลยเหรอ อ้วน เออดีดีดีอะไรเนี่ย มาม่า อยากจะไปด้วยนะแต่ไปครั้งนี้ให้หากินเอง โอเคไหม